หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม
วันที่ 13 กันยายน 2567 ที่เทศบาลตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายชัชวาล ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่อวมลงพื้นที่ พร้อมทั้งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัย ประกอบด้วยถุงยังชีพจำนวน 500 ชุด รวมถึงสิ่งของช่วยเหลืออื่น นอ อาทิน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้ง และหญ้าเลี้ยงสัตว์พระราชทาน เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ทั้งนี้กระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำที่ค้างอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ และสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือรถบรรทุกน้ำ รถกำจัดดินโคลนและขยะที่ติดค้างตามชุมชนต่างๆ ตลอดจนล้างทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน อีกทั้งได้พิจารณาปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล เพื่อช่วยลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำปิง พร้อมเฝ้าระวังระดับน้ำจากปริมาณฝนที่อาจจะตกลงมาอีกอย่างใกล้ชิด สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ และพื้นที่เศรษฐกิจ ระดับน้ำในแม่น้ำปิงและลำน้ำสาขาลดลงต่อเนื่อง ขณะที่อำเภอแม่อายและอำเภอฝาง ลำน้ำสาขาระดับน้ำลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วทั้งหมด โดยปริมาณน้ำดังกล่าวจะได้ไหลลงสู่แม่น้ำกกและออกสู่แม่น้ำโขงตามลำดับ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน